เราเข้าหลังบ้านหน่อยนะ
หลังบ้านหลังบ้านจะเป็นครัว ใช่ไหมฮะเป็นครัว
ชะโงกนะครับชะโงกอ๋อตรงนี้เป็นตำแหน่งเนี้ย
ครับ
มีช่องแสงว่างข้างบน
อืม
ตำแหน่งมุมนี้เป็นตำแหน่งที่โล่งโปร่ง
ครับ
ดีแล้วครับ
อืม
ข้างหลังนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลย
happy นี่ถ้าวางเตาไม่ได้เพราะเตาจะตรงกับประตู
อ๋อ
คนจะมองเห็นเตาครัวจะมีคู่แข่ง
ครับ
นะครับ
เออ
โอเคเราดูกันข้างล่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
โอเค ครับ
ผมก็อยากจะสรุปว่า
อืม
ในจุดข้างล่างเนี่ยมีตำแหน่งฮวงจุ้ยที่มันไม่ถูกหลัก
อืม
เขาเรียกว่าภูเขาเนี่ยตกแม่น้ำ แม่น้ำกลับไม่ได้เข้าบ้าน
ครับ
นะฮะฉะนั้น การเงินค่อนข้างติดขัดและก็มีคนไม่ค่อยเกรงใจเรา
อืม
นะครับแต่ถ้าตรวจจากสภาพดวงที่เราอ่านในรายการทุกครั้งเป็นคนเกิดปีหมาเดือนม้า
ครับ อืม
วันกระต่ายเวลาไก่
ครับ
เป็นคนธาตุไฟ
อืม
เป็นคนธาตุไฟ ทีเนี้ยกระต่ายกับ ไก่เนี่ยมันชงกันในฐานเวลา
ครับ
กับวันเกิดแล้วถนนชีวิตเดินสู่ไก่พอดี
อืม
ไก่มาชงวัน
อ๋อ
เรื่องชงเรื่องคู่ครอง
อืมอืม
เรื่องคู่ครองเนี่ยไม่เกี่ยวกับบ้าน
ไม่เกี่ยวกับบ้าน
แปลว่าดวงเรา จะต้องเป็นไปอย่างนั้น
อืม แล้วจะมีทางเจอคนใหม่ไหมอาจารย์
นะฮะ ปีนี้แหละก็จะมีคนเข้ามาเพราะว่าแพะกับกระต่ายฮะกันกลายเป็นธาตุไม้
อ๋อ อืม
จะมีคนอายุอาจจะมากกว่าหรือเป็นคล้ายๆผู้ใหญ่
คือมองหาอยู่ไหมครับ
คือที่ มีความรู้แบบผู้ใหญ่ผู้แก่เรียนผู้อะไรเนี่ย
เออ เออ
เข้ามาในชีวิต
มีไหมมีไหมครับตอนนี้มีคุยบ้างไหม
นะครับ ยังไม่ตอน
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดใจแต่ว่าเราอ่านไว้ก่อนว่าเพราะแพะกระต่ายเนี่ยมันถูกโฉลกกัน
ใจ อ่า เออ แต่ปีนี้แน่นอนใช่ไหมอาจารย์
แล้วแพะนั้นก็ไปถูกโฉลกกับเดือนเกิดม้า
อ๋อ
จะเจอในทางเรื่องของอาชีพอาจจะคนเคยมาส่งของให้เราขาย
เออ
และมาดิวกันไปดิวกันมาเกิดความเห็นใจ
เออ
นะครับแต่ดวงชะตานี้ แฟนยังอยู่อาจจะ return
<laughs> คิดไว้ไหมฮะหรือยังไง
ยังไม่คิด
ยังไม่คิด
ยังไม่คิดมันมีสองอย่างครับเพราะมันยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆนะครับ ดวงนี้ไฟค่อนข้างแรง
ครับ
นะฮะเป็นคนไฟ มีพละกำลัง ทานยาอะไรหรือเปล่าครับไม่แน่
ก็ออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายครับนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าเรื่อง
ครับ
ไฟตรงนี้ครับ
ตรงไหนฮะอาจารย์
ไฟเม็ดนี้ไม่ควรเอาไว้ครับ
อ๋อ อืม
จะมีปัญหาเรื่องที่อยู่และอยู่ตรงปลายตา
อืม
อยู่ตรงปลายตามักจะมีปัญหากับเรื่อง ถ้ามีแฟนอายุน้อยๆเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แฟนมักจะเอาแต่ใจตัวเองอย่าให้ห่างกันมากอย่างมากก็2 ปี 3 ปีหรือมากกว่ารอสักปีหนึ่ง
อืม อ๋อ
ดวงมันจะสมพงษ์อย่างนั้น
ครับ
ดวงนี้น่าจะเป็นครูบาอาจารย์นะครับ
อืม
เคยคิดจะเป็นครูไหมครับ
ยังไม่ได้คิดเลย
ฮะเป็นครูอะไรดีครับ
ถ้าเป็นครูพละมากกว่า
ครูพละ อ๋อ
ครูพละนี่ไง Fit and Firm ขึ้นข้างบน
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนะฮะคุณผู้ชมฮะไปดูตำแหน่งนอนถูกหรือเปล่า
จ้าใช่ใช่
ไปดูห้องนอนกันนะฮะเชิญครับ
ปึ๊บมาถึงห้องนอน
อ่า
ห้องนอนไม่มีเตียง
ครับ
แต่มีนี่พับ
ครับ
ประตูเนี่ยคือจากแกนกลางของบ้านเนี่ย
อืม
หนึ่งช่องเนี่ยแล้วจะมีสันข้างนอก
โอ้
คือเหลี่ยมจากข้างนอกนะครับแล้วมันผ่ากลางตรงนี้แล้วประตูข้างหลังนะเปิดไปเนี่ยเปิดไปแปลว่าตรงเนี้ยบ้านเนี้ยอยู่นานๆเข้าแบ่งออกเป็นสองก๊ก
รับอีก สองก๊ก
ถ้ามีพนักงานก็แบ่งกันเป็นสองกลุ่มเลยฮะอันนี้ก็ผ่ากลางเพราะฉะนั้นเรานอนอย่างนี้เรานอนค่อมอยู่
อืม อืม
ควรนอนเนี่ยหัวไปข้างหน้าเลยถ้าพลิกอยู่
อ่า ต้องเปลี่ยนที่นอนมาอย่างนี้หันหัวไปนู่น
มาทางนี้ครับ
ไปทางนู้นเหรอ
หัวไปทางโน้นครับถูกโฉลกกว่า
ครับ
ตอนนี้ตั้งใจว่าคงคิดว่าเป็นตะวันออกใช่ไหมครับตะวันออก
อ๋อ
ใต้ตะวันออกออกเฉียงใต้ได้สำหรับดวงนี้เพราะเป็นดวงธาตุไฟ
อืม ครับ อืม
เพราะนั้นปรับตรงนี้นิดเดียว
อ่า
มาทะลุ
อ่าทะลุบ้าน
มาที่ห้องข้างหลังแล้วครับ
ครับ
เจอแสงปั๊บตรงนี้ครับ
อืม
นี่คือผ่าตรงๆจริงๆ
อืม
ครับ
ครับ
ดีว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรง
งั้นแย่เลยใช่ไหมอาจารย์
ไอ้ผ่ากลางเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเนี่ยสุขภาพทั้งหมดเลย
โอ้
ไม่มีอะไรมากนะ
ตรงนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว
ไม่มีใครอยู่แล้วเดี๋ยวจัดบ้านใหม่จัดเฉพาะข้างหน้า
อ่า
3 เดือนมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้น
ครับ
เฉพาะโซนข้างหน้าแต่ในบ้านเนี่ยปลอดภัย
ครับ
ไม่ เห็นอะไรเลยเนี่ยแต่ว่าเรามากลางวันนะครับท่านผู้ชมมากลางวัน
<laughs> โอ้ เอามากลางวันไง <laughs> ก็ข้างบนนี้ก็คือปรับเฉพาะ
เรียบร้อย
ตรงห้องนอนนิดนึงที่นอนหันหัวไปทางทิศ
ครับ เดี๋ยว
ใต้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ดูห้องน้ำหน่อยดิ
อ๋อดูห้องน้ำข้างบนหน่อยฮะ
ดูตำแหน่งห้องน้ำหน่อย
ครับเป็นไงบ้างอาจารย์
เพราะว่าจำเป็นต้องดูเพราะถ้าตัวชักโครกกดข้างล่าง ในวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้
ครับ
ชักโครกไม่ได้ถึงประตูก็ไม่เสีย
อืม อ่า
ปลอดภัย
อ๋อ
ห้องน้ำปลอดภัย
Okay.
ยังไงเข้าไปไหม
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ <laughs>
ไป
โอเคข้างบน
ลงไปคุยกันข้างล่าง
มีปัญหานะฮะ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเราไปสรุปข้างล่างนะฮะว่า
เป็นยังไงบ้าง
ควรปรับอะไรยังไงบ้างนะฮะเชิญครับ
เป็น จังสั้นไป
เอาละครับคุณผู้ชมฮะเราก็ได้ดูบ้านทุกส่วนเลยนะฮะทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านแล้วก็ที่นอนข้างบนนะครับ ตรงไหนอาจารย์ที่แบบต้องปรับ
คือจริงๆแล้วนะพอเรามาดูบ้านนะ บ้านแรกๆเนี่ยครับสมมติว่าเป็นห้องแถวยาวอย่างนี้เหมือนกันหมดเนี่ย
ครับ อืม
บ้านที่เติมโผล่ออกมาข้างนอก
ครับ
กับเติมโผล่ออกมาข้างหลังเนี่ย
อืม
จริงๆเราเรียกเป็นติ่งของบ้าน
ครับ
ถ้าเป็นติ่งของบ้านนั้นบ้านนั้นมักจะมีอะไรเกินเกินขาดขาด
อืม
เช่นอยู่ๆเนี่ยทำพับเราทำก่อนเนี่ยจะมีขโมยขึ้น
ครับ
เนี่ยหลังแรกเลยที่ทำ
อืม
อันนั้นผมถ้าเราจะทำอย่างนี้ควรทำชั้นสองด้วย คือออกมันทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อ๋อ ครับผม
นะครับ
โอ้นี่ติ่งมาแต่ข้างล่าง
แล้ว ใช่พอเป็นนี้พับแล้วหลังคามันเราก็ต้องทำซอฟอย่างนี้พอซอฟนี่ไอ้สันยาวข้างบนเนี่ย
ครับ อืม
มันจะกระแทกตรงกลางบ้าน
ครับ
มันเหมือนมีอะไรอยู่พุ่งอยู่ตรงกลางบ้านเพราะนั้น
อืม
ตอนนี้อันเนี้ยถ้า เราจัดตรงนี้แล้วต่อไปค่อยๆดีขึ้นเนี่ยหลังคาควรเปลี่ยนเป็นหลังคาซบธรรมดา
ครับ
อย่าเอาฉากอย่างนี้
เดี๋ยว อ๋อ
นะครับเพราะมันจะทำร้ายห้องนอนหรือไม่เช่นนั้นก็เปลี่ยนไปนอนข้างหลังเสีย
อืม ครับ
ในอันดับแรกนะฮะ
ห้องนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เหมือนกับเราอยู่บ้านธรรมดาใช่ไหมเราทำปากเรายื่นออกมาเหมือนอย่างนี้
ครับ
แต่ข้างตรงนี้ไม่ได้ยื่น
อ๋ออ๋อ
นะฮะอันนี้เหมาะสำหรับคนอื่นเช่าเป็นสองกิจการ
อ๋อ
เป็นหน้าร้านของเขาและข้างในเนี่ยที่พักอาศัย
ครับ
ต้องตัดให้เป็นสองส่วน
อืมนะอาจารย์ก็ติดตรงที่ข้างหน้าแค่นั้นนะฮะเจ้าที่
ครับ ครับจริงๆที่งานบอกว่า
เปลี่ยนนิดนึง
Facebook ส่งมาทางเรานะครับ
ครับ
ซึ่งเกี่ยวกับทางเรื่องของวิญญาณเรื่องของอะไรที่ว่าในบ้านนี้ได้เห็นกันเยอะนะครับ
อืม ครับ
เราไม่ได้มาตอนที่ขณะที่ของมันแน่น
ตอนนั้นอาจจะมีใช่ไหมอาจารย์
ครับเป็นไปได้ครับเพราะว่าหลังจากประตูทางเข้าเนี่ยผิดแล้วมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นเมื่อพลังอิ่มเยอะพลังอิ่มหมายความว่ามืดมืดอับอับ
ครับ อืม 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 สิ่งชั่วร้ายอย่างนี้นะอาจารย์
แต่ตอนนี้มันสว่างอ่ะมันสว่างบ้านก็สะอาดก็โล่งก็โปร่ง
มันสว่าง ไม่คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมเราพูดถึงเรื่องวิญญาณเพราะว่าคุณสมคิดที่บอกว่ามีเจอวิญญาณเจอนู่นเจอนี่เจ้าที่นี่เยอะนะฮะ
ครับ
แต่อาจารย์มาดูแล้วตอนนี้คือไม่มีแล้ว
เป็นไปได้ ไม่มีแล้วครับเพราะผมก็ไม่มีอาการอะไรเลย
ใช่ไหมฮะ ปกติอาจารย์จะมี
รู้สึกโล่งโปร่งแล้วหายใจสะดวกครับบ้านหลังนี้พร้อมที่จะเกิดใหม่
ครับ อยู่แล้วไม่อึดอัดใช่ไหมอาจารย์
แล้วให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ขายของแล้วก็จัดให้โล่งอย่างนี้ นะครับมันก็จะมีก็
ก็ลมก็เข้าดีนะอาจารย์
ไม่เลวครับตรงนี้
ครับผมก็ได้รู้นะฮะบ้านคุณผู้ชมทางบ้านนะครับไขข้อข้องใจเรียบร้อยแล้วผีไม่มีนะฮะอยู่ที่ดวงนะครับแล้วก็มาถึงบ้านนะฮะคุณผู้ชมนะฮะท่านไหนที่มีปัญหานะฮะเดือดร้อนเรื่องบ้านเรื่องฮวงจุ้ยบ้านตำแหน่งตรงนู้นตรงนี้นะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับทาง Facebook รายการหรือว่าทางจดหมายอีเมลนะฮะช่องทางในการติดต่อของเราเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมกับอาจารย์ธนากรจะไปถึงบ้านคุณแน่นอน
ผมคิดว่าเดอะหงัดไป
อาจารย์สิฮะอาจารย์ต้องไปกับผมด้วยสิฮะ วันนี้ทางรายการนะซุปตาร์มหาเฮงต้องขอขอบคุณคุณสมคิดนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ธนากรด้วยนะฮะที่มาไขข้อ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ข้องใจให้กับบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็เราขอลารายการไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ